คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม หลังจากที่ค่ายรถยนต์อย่าง Great Wall Motor ได้เปิดตัวรถที่น่าสนใจออกไปด้วยกัน สอง รุ่น ไม่ว่าจะเป็น Haval เอช หก หรือ Ora Good Cat และยังมีอีก สอง รุ่นที่มีแผนเปิดตัวในปลายปีนี้ ไม่ว่าจะเป็น Haval First Love และ Ora อาร์ วัน และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมรถที่น่าสนใจอย่าง Haval First Love กันว่ารถคันนี้มีความโดดเด่นและน่าสนใจอย่างไร ที่ทางค่ายรถยนต์อย่าง Great Wall Motor มีแผนจะนำรถคันนี้เข้ามาจำหน่ายในปลายปีนี้กันนะครับ Haval First Love เปิดตัวครั้งแรกที่งานกวางโจวออโต้โชว์ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยเสนอราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน หยวนจนไปถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วก็อยู่ราวๆ เริ่มต้นประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทจนไปถึง ห้าแสนสามหมื่น บาท Haval First Love รถ SUV ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์ม Lemon Platform ด้วยการออกแบบดีไซน์ที่โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม โลโก้ Haval สุดพิเศษ ไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และตัวรถนั้นจะพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความเรียบง่าย ดูกว้างขวาง มาพร้อมกับสีทูโทน และจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รับรองมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุดูหนังฟังเพลง และสามารถ control อุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถให้คุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ม่านวัดจะเป็นระบบแสดงผลแบบดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆ ได้สะดวกสบายตลอดการเดินทาง และที่พิเศษกว่านั้นตัวรถยังสามารถจดจำใบหน้า และมาพร้อมกับระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวล สอง ที่จะช่วยให้คุณนั้นจอดรถในสถานที่ต่างๆได้ง่ายขึ้น โดยการผ่านทดสอบมากกว่าบนท้องถนนถึง หก ล้านกิโลเมตร บนสภาพถนนที่ทรหดถึง เจ็ดสิบหก แบบทั่วโลก และได้รับการผ่านมาตรฐานจากสถาบันชั้นนำต่างๆของทั่วโลกอีกด้วย อย่างไรก็ตามนั้นเราต้องจับตามองกันว่าเจ้า Haval First Love คันนี้จะเสนอราคาจัดจำหน่ายที่ราคาเท่าใด และสามารถจับต้องได้หรือไม่ ซึ่งปลายปีนี้เราจะได้เห็นอย่างเป็นทางการแน่นอนนะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันที หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ